รถหล่อเลย
ซึ่งขโมยก็มี ขโมยหลักโลรถ นี่คันนี้โคลนเต็มหมดเลยค่ะว่ามันนี่คืองัดรถเลยนะคะเอกสารคือแบบเนี่ยงัดรถแบบงัดรถแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ เอกสารออกมาเลยโอ้ตายเลยโจรก็มาก อายะ ใจเองเลยดิ จริงๆไหวไรซะได้เลยนะแต่มันไม่มีสัญญาณเนี้ยก็เลยต้องถ่ายวิดีโอนี่คันนี้
หลักโลหลักโล
หลักโลหมดเลย หลักโลหลังสี่โลหมดเลย
เคยมาจอดอยู่คันนี้
โอ้แสดงว่าคันนี้มันเป็นแม็กแบบนู้นไหมอะแม็กที่มันแปลงๆนั้น
แม็กเป้งเหรอ อ๋อตุบรกอย
คันนี้อ่ะจะเห็นดูหรอเสี่โลมันหลักเม็ดตุกเกี่ยวกัน เกินแก้วก็มันทุบเนี่ยแต่
เรียกตุบ
ความโจกรายขุนร้อง
ตุบ แสดงว่า
ความโจกรายขุนร้องน้ำท่วมเลยอย่างมาตกจวนหลักรถหลักโลรถลาว คันนี้ก็ตกงัด ดูเลย นี่คันนี้ก็ตกงัด
ไม่แต่จกเปิดต้องหัดไปเท่านั้นเดี๋ยวเขามาจอดปั๊บเขา
เนี่ยตกงัด เปิดกระจังรถเลย
จะปิดเขาจะล็อก
เนี่ยปาเจโร่นี่น่าขอเบื่อเลย